มาตรการการป้องกัน ห้างสรรพสินค้า และกรมขนส่งสาธารณะทางบก ไปดูกันดีกว่าว่ามาตรการนั้นเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ผมนายนิกรจันทร์พรหมจะมาพูดในหัวข้อของมาตรการการป้องกันของห้างสรรพสินค้า แหล่งอ้างอิงจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยครับ สำหรับมาตรการการป้องกันของห้างสรรพสินค้า แหล่งอ้างอิงจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทย หนึ่ง จัดพื้นที่ให้มีการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สอง จัดให้มีจุดบริการเจลล้างมือสำหรับผู้ใช้งานทุกคน เช่น แคชเชียร์ เคาน์เตอร์ หรือจุดบริการที่เหมาะสมอื่นๆ สาม ตีตารางและกำหนดจุดจุดยืนในลิฟต์ สี่ ทำความสะอาดลิฟต์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกๆ สามสิบ นาที ห้า บันทึกภาพกล้องวงจรปิดเข้า ออก และบริเวณต่างๆ ของสถานที่ประกอบการ หก ทางเลือกการชำระเงินต้องผ่านแอปพลิเคชัน ในกรณีที่เป็นเงินสดหรือบัตรเครดิต ต้องมีถาดรองรับเงินสดและบัตรเครดิต หรือต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งก่อนรับเงินสดและบัตรเครดิต เจ็ด จัดพื้นที่จุดลงทะเบียนเข้าและออกของห้างสรรพสินค้า เช่น ผ่าน คิว อาร์ Code และแอปพลิเคชันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเรนดาเหล่าคำ จะมาพูดถึงในหัวข้อ มาตรการการป้องกันกรมขนส่งสาธารณะทางบกค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามาตรการนั้นเป็นยังไงบ้าง มาตรการการป้องกันกรมขนส่งสาธารณะทางบก ยกตัวอย่าง เช่น รถเมล์เมื่อเราเห็นผู้คนมากมายในรถเมล์เราก็ไม่ควรที่จะขึ้น แต่เมื่อผู้คนโล่งแล้วเราสามารถขึ้นได้ และพกเจลแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัย เพื่อ save สุขภาพของทุกท่านค่ะ
There's not much to do when all I can is thinking about.